อุ๊ยอันนี้อร่อยมากเลยอะชอบชอบชอบ สวัสดีค่ะทุกคนบิ๊มกินแหลกนะคะ คือวันนี้เกิดจากว่าฉันนั้นทุกคนรู้ใช่ไหมว่าบีมชอบกินโซบะสดมาก และเนื่องจากตอนนี้ไปญี่ปุ่นไม่ได้ ก็เลยมีความว่าแบบอยากจะหาร้านทำเส้นโซบะสดในประเทศไทยที่อร่อยใกล้เคียงกับญี่ปุ่นดูยากปะหรือเป็น mission ที่แบบยากไปปะมึงคือจริงๆพี่วันพี่แววบอกว่าลองมากินร้านนี้สิเห็นเขารีวิวกันว่ามันเส้นทำสดแบบนวดสดเลย และเป็นร้านที่แบบเปิดมาแล้ว10 ปี มีความโด่งดังในหมู่คนญี่ปุ่น อยู่แถวอโศกแต่โอเคแหละก็บอกราคามันสูงนิดนึงเราก็แบบไม่เป็นไรเราอยากไปแต่เราอยากจะมาลองกินว่ามันแบบจริง ๆ หรือเปล่า มันเส้นดีจริง ๆ หรือเปล่า ก็เลยขอมาลองดูค่ะ ซึ่งร้านนั้นก็คือร้าน Mitsumori ไปดูกันค่ะว่าจะเหมือนหรือเปล่านะ จะเหมือนเส้นสดมิชลินของเราหรือเปล่านะ ไปดูกัน แต่ร้านทางเข้าดูไฮโซมากเลยค่ะทุกคนค่ะ
ร้านสวยอะ
ร้านสวย
แบบมีความแบบญี่ปุ่น modern อย่างนี้
ดูมีความญี่ปุ่นแบบแพงพูดจริงๆ ไปค่ะรีบไปสั่งกันเพราะว่าจองโต๊ะไว้ตอน5 โมงนี่ได้เวลาละไปเร็ว เมื่อกี้สั่งเมนูไปแล้วนะคะ หลายสิ่งมากแบบมีความหยุดไม่อยู่ แบบวันนี้จริงๆก็อิ่มนะเพราะเพิ่งไปกินขนมมาแต่ก็แบบอะไรเห็นเมนูแล้วก็แบบสั่งสั่งสั่งอันนี้ก็อยากลองนี่ก็อยากลองและนี่ก็มาเสิร์ฟค่ะ พี่เขาจะอธิบายให้ฟังว่าต้องกินยังไง
ก็คือวิธีทานลูกค้าก็คือมันทานได้สองแบบนะคะก็คือลูกค้าตักเต้าหู้ออกมาค่ะแล้วก็ใส่ปลาแห้งนิดนึงแล้วก็ใส่โชยุนิดนึงค่ะแล้วก็วิธีที่สองก็คือเทปลาแห้งลงไปแล้วก็เอาโชยุโรยได้เลยค่ะ
โอเคค่ะปลาแห้งอันนี้ที่เป็นแบบพิเศษใช่ไหมคะที่ทำ
แต่ว่า ใช่ค่ะอันนี้คือเราสไลด์ที่ร้านเลยค่ะ ค่ะมันจะอัดฟิตมาเป็นตัวค่ะลูกค้าแล้วก็มีเครื่องสไลด์ต่างหาก
ค่ะ เริ่มเมนูวันนี้ด้วยที่เต้าหู้เย็นที่บีมชอบที่สุดในหมู่อาหารญี่ปุ่นคือเต้าหู้เย็น มาค่ะจะดูสิว่าจะแบบมันถั่วขนาดไหน แล้วก็พอตักเต้าหู้กับเครื่องเต้าหู้เสร็จปั๊บเราก็จะโรยด้วยปลาแห้งที่ร้านนี้เขาดังเขาบอกว่าเขาว่าได้ปลามาเป็นชิ้นแล้วก็ไปย่างใช่ไหมแล้วก็ค่อยมาสไลด์สด เขาบอกมันเลยหอมนะคะ ดูดิแต่มันเป็นเส้นใหญ่จริงๆอะมีความแตกต่างจากที่อื่น อิตาดาคิมัส ไอ้เต้าหู้อร่อย เต้าหู้หอมถั่วแล้วเนื้อก็คือเนียนโอเคแหละอาจจะไม่ข้นคลักแต่ว่าหอมถั่วมากแล้วมันมีความมันในเนื้อเต้าหู้เฮ้ยอันนี้อร่อยมากชอบเต้าหู้มีหน้านางถึงดัง ขอชิมปลา โอเค ฉันเข้าใจแล้ว มันหอมกว่าที่อื่นนิดนึงแหละ เพราะว่าชิ้นมันใหญ่ เวลากินนะมันเลยเหลือเป็นชิ้นปลาในปาก ทำให้รสชาติความหอมของปลามันยังอยู่จนหยดสุดท้ายตอนที่กินเข้าไปแล้วอะ ใช้ได้อร่อยค่ะ แต่ใดๆก็คือเต้าหู้มันมาก อร่อยมาก ต้องรีบกินนะ เพราะว่าเละง่ายเหลือเกิน ถ้าทิ้งไว้นานๆ เนี่ย เอาไปดุนลิ้นใช่ปะ มันก็มันๆแล้วมันก็หายไปในปากเลย เพราะว่าเนื้อมันนิ่มมากด้วยอะเหมือนกับละลายในปาก ดีงาม สายเต้าหู้ต้องกินนะคะ The must แล้วก็ออเดอร์ติดตัวที่เราสั่งก็คือสลัดมันฝรั่ง เพราะว่าพี่ตากล้องพี่ต่อชอบกิน เราว่าหน้าตามันดูดีจริงๆ พอมาแล้วมันดูสีแบบ ดู homemade แล้วดูสีแบบเข้มข้นอะสีมีความอมเหลือง มันฝรั่งมันมันมาก แล้วก็อร่อยแหละ อันนี้อร่อยได้มาตรฐาน ชอบ ใช้ได้ ฉันว่าร้านนี้ผสมไข่เยอะ ทำให้มันรู้สึกมันกว่าร้านอื่นๆ กินแล้วก็รู้สึกว่าแบบเข้มข้นดี อร่อยหอม รสชาติไม่ได้จัดนะ แต่เป็นแบบ simple แต่ว่าอร่อย ให้คนที่ชอบกินดีกว่า ดีปะ อันนี้ป้อนพี่ต่อ ยังไงคะ
อืมเนียนมาก
เราว่าเขาบดมันฝรั่งได้เนียน แล้วก็ใส่ผักเข้าไปแล้วค่ะผักข้างในเตรียมกรอบอะ
อืมอืม เนียนมากเนียนมาก
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
โซบะเย็นเทมปุระนะคะ เซตที่เราสั่ง เขาบอกว่าต้องรีบกินก่อนที่เส้นมันจะไม่กรุบ อิตาดาคิมัสค่ะ
กรึบปะคะ
ไม่กรุบ แต่ว่าหนึบ เส้นโซบะหนึบจริงๆ เท่าที่เคยกินในไทยมาหลายร้าน ร้านนี้ถือว่าดี อาจจะไม่สับเหมือนมิชลินที่ญี่ปุ่นนะ แต่ว่าก็มีความหนึบ ความหอม บักหวีด ซึ่งเราว่าอร่อยค่ะ ชอบค่ะ ชอบความที่เส้นมันหนึบๆ ไม่ได้กัดแล้วขาดเลยอะมีความหนึบที่ดี เขาบอกว่าเขาใช้แป้งบักหวีดจากฮอกไกโด ซึ่งเราก็เชื่อแหละ เพราะเราว่ามันอร่อย น้ำซอสก็ได้มาตรฐาน โอเค รสชาติดีค่ะ แต่ว่าเส้นโซบะอร่อยจริงๆ มีความแบบหนึบหนับ อ๋อ แล้วก็เป็นเส้นแบบลื่นๆ ไม่ได้มีแบบกากของบักหวีดข้างใน ซึ่งถ้าคนที่ไม่ชอบกากบักหวีดกินร้านนี้ได้เลย เพราะมันแบบนุ่มลื่นคอดีค่ะ เทมปุระก่อน เทมปุระ เทมปุระ ก่อนที่มันจะหายร้อน แต่จริงนะแป้งหนาแต่ว่า กุ้งหวานกุ้งสดค่ะใช้ได้กุ้งหอมด้วยไม่หนานิดหน่อยให้อภัยได้แล้วก็ทอดไม่อมน้ำมันโอเค อันนี้คืออีกจานที่โด่งดังคือเป็นไก่สับเหมือนกับซุปเปอร์เนเนาะที่ปกติย่างไม้แต่เนี้ยเขาแผ่เป็นชิ้นแล้วเขาย่างถ่าน กินกับไข่ดิบและขิงที่เขาสอนวิธีกินก็คือเอาขิงอะใส่ไปในไข่ดิบแล้วคนคนคนให้ไข่ให้มันเข้ากันแล้วก็ราดลงบนไก่ย่างแล้วก็กิน คือเป็นคนที่กินไข่ดิบยากมากเพราะว่า <laughs> กลิ่นบางทีมันชอบแรงอันนี้ก็เลยแบบไม่อยากราดลงไปทีเดียวกลัวขอแบบตัดเป็นชิ้นแล้วก็จิ้มไข่เอาแล้วกันนะไม่รู้จะรอดหรือเปล่าวะ กินแล้วนะคะ ก็อร่อย มันหอมอะไรสักอย่างอยู่ข้างในเนื้อไก่อะกำลังคิดอยู่ว่าหอมอะไร กลิ่นคุ้นมากๆเลยอะต้องการผู้ช่วยอะไปต่อสมุนไพรชนิดหนึ่งเข้าไปที่มันหอมมากๆฉันรู้แล้วไม่ต้องการผู้ช่วยละชิโซะมันคือไก่สับใส่ใบชิโซะที่หอมใบชิโซะอยู่แล้วก็จิ้มมาไข่ก็มันๆดีแต่ไข่ไม่มีกลิ่นใช้ได้ค่ะใบชิโซะหอมทำให้แบบมันมีมิติขึ้นมาในเวลากินเข้าไปในจมูกอะถือว่าดีแต่ต้องกินตอนร้อนๆนะทุกคนฉันชอบที่ไก่เขาสับแบบไม่เละอะสับแบบพอให้มันมีช้างๆข้างในกินแล้วมันก็ดึกๆแบบ เด้งๆข้างในกรึบๆดีแล้วก็ลองสั่งยากิโทริมาชิมไหนขอลองสิว่าจะอร่อยหรือเปล่า เริ่มจากเซเซมิค่ะสันคออิตาดาคิมัส เค็มดีเนาะ <laughs> กินกับเหล้าต้องอร่อยแน่เลยอ่ะมันมีความเขาย่างรสจัดอ่ะแล้วก็หอมกลิ่นไฟเนื้อก็คือเด้งสันคอมันจะเป็นตรงนี้เนาะมันจะแบบเป็นเนื้อสีดำๆที่เด้งๆหน่อยกันแล้วมันกรึบๆดีมาก หอมอร่อย อันเนี้ยทิ้งไว้นิดนึงมันเลยหายร้อนถ้ากินตอนร้อนๆต้องอร่อยมากแน่ๆเลยอ่ะพอรสชาติเค็มคือแบบสะใจดีชอบ อร่อยนะเซเซมิค่ะทุกคนอร่อย ต่อกันที่ลูกชิ้นค่ะซุกุเนะที่เขาบอกว่าโด่งดังราดซอสมาเลยนะกินแล้วนะคะ เนื้อข้างในไม่แห้งแล้วซอสข้างนอกก็รสชาติเค็มอมหวานไม่หวานจัดไม่เค็มจัดกินแล้วก็โอเคไม่ได้แย่แล้วก็อร่อยได้มาตรฐานดีกว่าใช้คำนี้มันหอมถ่านเนาะหอมกลิ่นไฟอะแล้วว่าร้านนี้ย่างแล้วหอมกลิ่นไฟดี แล้วข้างในก็ฉ่ำนั่นแหละถือว่าใช้ได้ค่ะ
มีคำถาม
ถามมา
มันต่างจากอันนั้นปะไก่
อ๋อ เราว่ามันใกล้กันมากเลยค่ะทุกคน <laughs> คือรสชาติมันใกล้กันมาก แต่ตัวนั้นหอมชิโซะอันนี้ไม่มีชิโซะถ้าใครชอบชิโซะก็กินอันนั้นใครไม่ชอบชิโซะก็กินอันนี้ค่ะเพราะนี่ไม่มีชิโซะข้างใน ใช่เรารู้แล้วว่าเราว่าอันนั้นมันสำหรับเรามีมิติมากกว่า ไปต่อที่ตับ ตับก็คือมาเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยน่ากินมาก กินแล้วนะคะ เราว่าเขาย่างได้แบบพอดีคือข้างในอ่ะมันยังจุยส์อยู่มันก็มีความแบบฉ่ำๆของเนื้อตับอยู่แล้วข้างนอกแต่ข้างนอกก็ย่างได้แห้งนะ อีกอย่างที่อร่อยคือซอสเขาไว้ซอสเขารสจัดอ่ะกินแล้วมันก็มีแบบมันเข้ากับรสชาติตับได้ดีค่ะกินแล้วรู้สึกแบบไม่เลี่ยนไป กินเล่นก็ได้กินกับเหล้าก็ดี <laughs> รู้สึกว่ามันเป็นอาหารที่เก็บกับแกล้มได้ดีซอสเขาอร่อย ต่อกันที่ที่ฉันชอบยูสุโกโช แล้วก็อันนี้คือเนื้อน่องไก่ใส่ยูสุโกโชรู้ใช่ไหมคะยูสุโกโชตัวเขียวๆนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นพริกที่เค็มแล้วก็มีรสของส้มยูสุ มันก็จะหอมๆแหละเขามักเอาไว้กินกับไก่ย่างยากิโทริ เนื้อไก่อร่อย ฉันชอบเนื้อน่องของร้านนี้ฉันว่ามันแตกต่างจากร้านอื่นตรงที่ว่าเขาเลือกส่วนที่เป็นน่องหนึบๆอ่ะเพราะว่าจริงๆร้านนี้เขาบอกยากิโทริอะจุดเด่นคือใช้ไก่บ้านมาทำฉะนั้นเนี่ย กินมา2วันแล้วรู้สึกว่าแบบมันมีความไก่บ้านจริงๆเว้ยเนื้อน่องมีความแบบนึกออกไหมไก่บ้านตัวเล็กๆวิ่งเยอะๆเนื้อก็จะมีความหนึบๆๆๆอ่ะมีความแบบใช้กล้ามเนื้อมาอย่างเยอะค่ะอร่อยค่ะ
เห็นภาพไก่วิ่ง
พอมันเนื้อมันเด้งมันก็เลยอร่อย มันแบบมันมีความเหนียวเหนียวเด้งอ่ะกว่าร้านอื่นๆซึ่งเราว่าดีมากจุดเนี้ยกินแล้วมันเด้งฟันมาก ดูซอสยูสึก็อย่างที่บอกอร่อยค่ะมันจะมีเผ็ดแล้วก็เค็มดีงามแต่ต้องกินตอนร้อนๆนะทุกคน วันนี้บีมาสั่งมาเยอะเกินไปมันเลยกินตอนไม่ร้อนเท่าไหร่ ต่อไปนี่เลยน่องไก่ย่างกับบ๊วยที่สั่งอันนี้เพราะว่านึกถึงกินทริปกินแหลกญี่ปุ่นครั้งแรกที่เราไปกินร้านไก่ย่างกันที่โอซาก้าที่เป็นรสบ๊วย เราไม่ค่อยเจอร้านไหนทำบ๊วยเราจะสั่งเพราะว่าร้านนี้มีบ๊วยค่ะ อุ๊ย อันนี้อร่อยมากเลยอะ เปรี้ยว ชอบชอบชอบอย่างที่บอกไปเนื้อน่องเด้งเหมือนกันแต่ว่าซอสข้างบนเขาเป็นซอสบ๊วยอะอุเมะเนาะ รสเปรี้ยวเด่นมากเป็นเปรี้ยวเปรี้ยวจี๊ดขึ้นมาแล้วก็เค็มอมเค็มอะ ซึ่งดีมาก รู้สึกว่าตัดรสทุกอย่างได้ดีมากแล้วหอมบ๊วยมาก แล้วก็ใบข้างบนย่างมาเนาะก็เลยหอมแบบหอมมาอีกกลิ่นใบชิโซะย่างด้วยรู้สึกว่าอันนี้มีมิติมากอย่างนี้ดีงามมาก อร่อยเลย ชอบค่ะชอบอันนี้ค่ะ รู้สึกว่าบ๊วยนี่มันแบบช่างสดชื่น รสก็จัดจ้านดีงาม เราจะไปต่อที่หัวใจ โคโคโรร้านนี้เขากินแบบผ่าครึ่ง แล้วก็ราดพริกไทยนะคะ ย่างเก่งอะ ย่างเก่งย่างเก่งมากพอดีมากเลย หัวใจที่ไปกินบางร้านอะเวลาผ่าแล้วย่างจะชอบแห้งและแข็งไปเพราะมันบางเนาะแต่ร้านเนี้ย ย่างได้พอดีคือกินแล้วยังนิ่มอยู่แล้วก็มีความกรึบอยู่ในตัวทำให้มันนิ่มนะ แล้วก็ย่างสุกพอดีอุ๊ยดีงามมาก แล้วแต่วันนี้นางเป็นย่างเกลือ ก็เลยแบบก็อมเค็มแล้วกินได้เรื่อยๆมากๆอันนี้อร่อยไงชอบ หัวจะเนี่ยดูดิกัดแล้วขาดเลยอะ นิ่มแต่กรึบค่ะอร่อยค่ะดีงาม ตอนจบเราต้องกินสิ่งนี้ค่ะน้ำลวกเส้นเพราะว่าจะเป็นที่ศูนย์รวมแห่ง แร่ธาตุต่างๆที่เขาบอกไว้ว่ามีประโยชน์ต้านมาเลย นั่นแหละ เทลงไปในถ้วยน้ำจิ้มที่เหลืออยู่นะ จะมีน้ำจิ้มมากน้อยก็ได้ แล้วแต่ความเค็มที่ชอบ แต่ส่วนตัวเป็นคนชอบกินน้ำเปล่าๆเหมือนน้ำแบบน้ำต้มข้าวต้มอ่ะ ก็แปลกดีปกติกินที่ญี่ปุ่นน้ำมันจะข้นๆคลากๆหน่อยๆ อันนี้ก็ไม่ค่อยข้นเป็นน้ำแบบค่อนข้างใส กินง่ายแหละสดง่าย อารมณ์แบบกินน้ำร้อนนิดหนึ่งมีความข้นอยู่นิดเดียว แล้ววันนี้ก็ ถือว่าได้ทำ mission การตามหาเส้นโซบะสดในประเทศไทย เราว่านะเราว่ามันอร่อยกว่าร้านทั่วไปตรงที่ว่าเส้นมันหนึบกว่าจริงแล้วก็เนียนเนื้อแบบไม่สากคนที่ไม่ชอบสากกินได้แน่นอน แต่ว่าข้อเสียคือคุณต้องรีบกิน เพราะถ้ากินช้าแบบคือถ้าทิ้งไว้นานเส้นมันจะนิ่มทันทีไว้นิ่มแบบนิ่มเร็วมาก ซึ่งเข้าใจแหละมันเป็น nature ของโซบะสดเนาะคือมาปั๊บก็ต้องกินคือถ่ายรูปได้แค่แบบไม่ถึง1นาทีคุณก็ต้องรีบกินแล้วเพราะไม่งั้นมันจะไม่หนึบนั่นแหละค่ะคำเตือนทุกคนค่ะอย่ามัวแต่ถ่ายรูปนะคะต้องรีบกินค่ะและเส้นจะอร่อยมากแล้วก็เราว่าที่เราประทับใจเลยคือเต้าหู้มันมากดีงามมากๆแล้วก็สลัดมันฝรั่งก็เนื้อเนียนผักข้างในก็กรอบๆดีค่ะแล้วก็ไก่ยากิโทริโอเค อันเนี้ยแม้จะไม่ใช่ร้านเมนเซนแบบไม่ใช่ร้านโดยเฉพาะสำหรับยากิโทริแต่เราว่าเขาย่างได้ดี มีการคุมไฟได้ดีแต่ข้อสำคัญคือเหมือนกันอย่าสั่งมากองๆนะคือกินไปสั่งไปกินไปสั่งไปจะดีกว่าเพราะว่ากินแล้วร้อนอร่อยที่สุดนะคะทุกคน ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ถนนสุขุมวิทแถวๆอโศกถ้าใครมาแถวนี้แล้วอยากกินเส้นโซบะสดมาร้านนี้ได้ค่ะแล้วว่าอร่อยใช้ได้ดีงามอยู่ สมกับที่มีประวัติมา10 ปี ถ้าใครชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยค่ะขอบคุณค่ะกดจิโซซามะค่ะทุกคนค่ะ เมื่อกี้ก็คือตัดจบไปละแล้วก็นั่งเมานั่งเมานั่งเมาแล้วก็แบบอุ๊ยนึกขึ้นได้ว่าร้านนี้มัทฉะมูสดังเราก็เลยสั่งค่ะก็คือจะมีส่วนที่เป็นมูสอยู่ข้างล่างเนาะแล้วก็โมจิแล้วก็วิปปิ้งครีมแล้วก็ถั่วแดงอิตาดาคิมัส ไม่ได้ขนาดนั้นปะวะ ชาเขียวก็ไม่ได้เข้มมาก ก็มันออกเป็นทางครีมครีมมากกว่า ชาเขียวไม่ขมอะไม่ได้กลิ่นชาเขียวเข้มขนาดนั้นสำหรับเราว่าเฉยๆค่ะ ขอโทษค่ะ